โครงการขนาดใหญ่ มีพื้นที่ให้พักผ่อนออกกำลังกาย มีต้นไม้เยอะ มีสวนสาธารณะส่วนกลาง และทะเลสาบขนาดใหญ่ สระว่ายน้ำมีทั้งโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ เห็นวิวทะเลสาบภูเขา ห้องฟิตเนส และห้องโยคะ แบบบ้านในโครงการมีให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งบ้านชั้นเดียวและบ้าน 2 ชั้นค่ะ สามารถวิ่งออกกำลังกายรอบทะเลสาบ และนั่งพักผ่อนชมวิวบริเวณคลับเฮาส์ โครงการตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ทั้งตลาดสดและศูนย์ราชการของอำเภอหางดง เข้าออกได้หลายเส้นทางทั้งถนนหลักเชียงใหม่หางดง หรือถนนคันคลองชลประทานค่ะ ทำเลศักยภาพมาก ๆ ใกล้สถานที่สำคัญหลากหลาย เช่น กาดฝรั่งวิลเลจ บิ๊กซีหางดง 2 แวดล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติ อย่างโรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่น และนานาชาติเกรซ สวัสดีค่ะ พบกับแซนอีกเช่นเคยนะคะ แซนวิชยานิตกฤษณมิตรค่ะ วันนี้แซนจะพาทุกคนมาทัวร์บ้านแบบบาลิซีกันค่ะ บ้านที่มีฟังก์ชันทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 142 ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้น 40 ตารางวานะคะ ด้านในสวยมาก แต่จะสวยขนาดไหนตามแซนเข้าไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลยนะคะ โซนนี้เนี่ยบอกเลยว่ารับแขกได้ดีมากๆค่ะ และที่สำคัญเนี่ยโซฟาเขานุ่มมาก นุ่มจนไม่อยากลุกไปไหนเลยค่ะ เดินถัดจากห้องนั่งเล่นมานิดเดียวก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ของบ้านหลังนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบดูหนังอยากมีความเป็นส่วนตัว ห้องนี้เนี่ยก็สามารถประยุกต์เป็น home theater ได้เหมือนกันค่ะ ห้องนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นห้องนอนแขกค่ะ หรือใครจะสามารถประยุกต์ให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะคะ ในโซนชั้นหนึ่งก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของใต้บันไดด้วยค่ะ นี่คือโซน Family Area ของที่นี่ค่ะ บอกเลยว่าเป็นโซนที่แซนชอบมากๆเลยนะคะ เพราะให้ความรู้สึกผ่อนคลายในวันหยุดที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ พาขึ้นมาดูห้องนอนของที่นี่กันค่ะ เริ่มจากห้องนอนเล็กก่อนเลยนะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยเขาให้เตียงที่มีขนาดกระทัดรัดมาค่ะ รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ walk-in closet ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าน่าอยู่มากๆค่ะ ห้องนอนห้องที่ 2 ก็จะเป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ ซึ่งเขาก็ให้เตียงมารวมถึงให้ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งมาเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าอยู่แล้วอบอุ่นมากๆค่ะ อีกหนึ่งจุดขายของที่นี่ก็จะเป็นบริเวณ Loft Space ค่ะ ซึ่งใครที่อยากมีมุมส่วนตัวหรืออยากประยุกต์ให้เป็นห้องพระตรงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ มาถึงห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ ห้องนอนใหญ่ของเราค่ะ หรือเรียกว่า Master Bedroom ของบ้านหลังนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับเตียง King Size 6 ฟุต รวมถึง Walk-in Closet และเขาก็ยังมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษเขามีห้องน้ำให้ในตัวค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นเลย เขามีระเบียงออกไปชมวิวด้านนอกด้วยค่ะ บ้านที่สวยหรูและมีฟังก์ชันครบครันขนาดนี้ รอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook Thippirom Chiangmai นะคะสำหรับวันนี้แซนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย